ปาด ขนาดล่องเครื่องเสือๆได้เนี่ย อุ่นเครื่องเสือๆได้นี่ มาหันได้ไปใสอยู่แต่ว่าผู้ลังคนนี่สีสลบแล้ว เมาแต่วังเวทสักใสเมาตั้งแต่ตั้งหาดนั่นไหนบ่ อ่ะบอกกันไปแน่แย่กันไปน้ำครับผมช่วงที่แรกแขกที่มานช่วงอุ่นเครื่องลองแอลแดนเซอร์ลองแอลลองนั่งหางเครื่องลองเครื่องลองเสียงนะครับผมจากทีมงานอาจารย์ดนตรีวันนี้นะครับผมทีมงานหมอลำซิ่งร่วมสมัยนะครับเดินทางมากับนะครับเครื่องเสียงดีวีทีมาตรฐานบ่าวนายออดิโอมหาสารคามนะครับผมนะครับเคียงคู่กันมานะครับรับใส่พี่น้องแฟนเพลงนะครับพี่น้องย่างตลาดน้ำกันครับอ่ะตามธรรมเนียมหมอลองหมอลำตามรักธรรมดานะครับพี่น้องขึ้นหันสูงลงหันต่ำบ่ว่าสิเป็นหมอลำหน่อยหมอลำใหญ่นะครับผมก็ต้องมีการใบอ่อนย่อคู่ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทก่อนลองก่อนล่ำนะครับผมผู้ประคันก่อนลองก่อนล่ำให้ผู้ขาอำนวยโรจนันได้ลองได้ล่ำนะครับมาเมื่อนี้มาแบบใดมาแบบหมอลำซิ่งร่วมสมัยนะครับผมตั้งแต่สมัยพอสมัยแม่เป็นว่าแค่นเต้าเดียวล่ำใดเบิดขึ้นมาสู่มือเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการเข้ามาใหม่กันละกันครับอ่ะฟัง เสียงแค้นจากหมอแค้นไฟฟ้านะครับโอ้ย สุดสแนนสุดสแนนโอ้ยเนาะก็เห็นหน้าหมอแค้นแล้วค่อยใจบ่ดีบ่ได้ เป่าบ้างกันนะเป่าเป็นบ่ โอ้ดังดังดังโยดังโย โอ้ได้ยินเสียงแค้นไฟฟ้าแล้วเขาบ่อยาก จอดสินแลนในผู้ลังคนเพิ่นว่า ฝากสื่อฝากเสียงไปน้ำแดงกันละกันครับอาร์มน้อยโรจนันท์ครับ หมอลำซิ่งร่วมสมัยใหม่พัชรีครับ คอยเป็นคอยไป ว่าจะไหนครับป๋าเอาแมสออก โอเคโอเค โอ้ โอ้ละเนาะ เอาแล้วละจังว่าสาธุ สาธุ สาธุพุทธรัตนตยังธรรมรัตนตยังสังฆรัตนตยังยังแก้วสามประการ อันตราย ก็จะได้มีมาพาน ม่านเอ่ยม่านก็จะได้มีมาผจญ คือคุณแก้วทั้งสาม คือพุทธังธรรมังและสังฆัง คุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาบังจงมากัง มาเลม หมอละเมอ เออนี่ โอ้ย ละนอ นวลนวล อาจารย์นักดนตรีสีจังหวะเต้นๆในรูปแบบลำกรประยุกต์เปิ้นว่าอยู่ทั้งไตเอินว่ายกอ้อขึ้นมาเทิงเวทีเอินว่าย่อคู่นะครับเปิ้นว่าจีปูยังมีบาดปูศาสตร์ยังหาเหลี่ยมหาลายนะครับบ่ว่าสิเป็นอาชีพใดนะครับนักปราชญ์ใดก็มีย่อมมีคู่และระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทก่อนลองก่อนลำผู้ขาอำนาจโรจนั้นได้ลองได้ลำสุพรแม่พี่น้องฟังนั่นคือคือคุณแม่บุญช่วงเด่นดวงนะครับครูลมบูรพาผู้ประพันธ์ก่อนลองก่อนลำไปผู้ขาอาร์มน้อยโรจนันท์ได้ลองได้ลำสุพรแม่พี่น้องฟังกันแล้วกันครับ เราแม่นว่าดอได้เราแม่นว่าดอได้สาธุดือกะก็ยอมือน้อมมือน้อมคุณครูทุกเหล่าคุณพระพุทธเจ้าคงมากับเหลื่อมงำคุณพระสงฆ์กะเอ้ยน้อพร้อมพร้อมพร้อมน้อมหอระนี้คุณนางอาภปิดพาดฟังจงมากักซอยสู้คุณครูท่านอาจจะผู้สอนสั่งคุณครูท่านอาจจะผู้สอนสั่งเมื่อนี้วังโตแยกแอกแกงขึ้นเลื่อนเขาออกปากเอาไอ้มีผูกเก่งคำเขาที่ทับลือตักกะจะได้มีผือบังอีกจังหนึ่งวังสิตัดหัวสู่หัวสู่ตามครูผู้สอนสั่งให้ได้ยกขึ้นตั้งอยาวังหน้าธานีเกิดชาตินี้ชีวิตคือความฝันเกิดชาตินี้ชีวิตคือความฝันความสำคัญคือเงินตาเราไม่ผมขอสู่ครูเอ้ยครูครูเอ้ยครูอย่าได้หนีไกลข้างไกลข้างทั้งวิชาอาคมไม่มันลมเป็นเราเป็นเราให้มาจับไปจ้องเน่าให้ขวาใส่แขกมีณบัดนี้สิองอาจคุณครูณบัดนี้สิองอาจคุณครูภาษาตุดื้อครูหลวงให้นางเก่าครูเข้าให้นางหัวกับไปขวาให้ถือเต้าดาบกากับไปได้ถือมีขลากับไปตายถือกวยกงแก้วผู้ข้าล้ำแล้วให้ขึ้นสู่คันคายทั้งขวาใส่ที่มือพรแอนทั้งขวาใส่ที่มือพรแอนฟังเสียงแคนเป่าจันให้พันไผ่เพชรลุงพวกอยู่ทรงเห็นบ่อพวกมาที่วราอาหักตักแค่ดื้อมาเร็วมาเป็นแถวละโอ้ยมาเป็นจุ่มเบิกเป็นมานับกันอ่อตุ่มซุ่มใหญ่มาเด้อเทพทอนไทยมาลงเด่นก็บางอยากขี้สร้างเกษตรแองเตียบพับกับสุระของกินทินสถานโนยังมีทั้งสวยมีทั้งผ่าละแพ้ว่าผ่าพลนาสะอดแท้ๆมาแม่สิอยู่ยังยาบยาบย่อยพวมป่วยลงมายาบยาบย่อยพวมป่วยลงมาท้องสีงาสีเขียวเที่ยวพระเนจนไทยลีลาใหญ่ฉันมาองลงแผ่นลีลาใหญ่ฉันมาองลงแผ่นมาถึงแดนก็กลมซุ่มกอกกอกบางมือนี่ละมือนี่ผู้ขาบาง อาบางหัวขีดอีดนี่พ้นอีกจังหนึ่งหมามาโดนหัวใจ หัวใจให้เลื่อนไหลคือน้ำตามผมลำกะโอ้ยหนอมานี่ มานี่สมนี้หมดให้ก่อนปนมก่อนใส่ท่านผู้ฟังลองแข่งขันว่าเท่านั้นสีดอมแนบแนบน้ำว่าสีมันสีดอมแนบแนบน้ำแนบน้ำนกกระพองแนบน้ำสู่หนูอีนางน้องแนบน้ำแนบน้ำหนูอีนางน้องแนบน้ำแนบน้ำสาวหมอลำบ่จ้องบ่อายก็สร้างตามยามนั้นละยามสุภาเลิศลำเลิศลำเบยเบิกลังสีสาผู้ดีฮอดคิดหินต้องห้องไว้เรื่องใส่ป่าตาเวียนคอยเรื่องใส่ป่าตาเวียนคอยจังศิลาพ่อแม่พ่อแม่ถึงเต่าแก่พี่น้องเอ้ยมันพร้อมพร้อมกันพร้อมกันเอ้ยมันพร้อมพร้อมกัน ดินแดนแห่งเมืองอีสานดินแดนแห่งเมืองอีสานตั้งแต่โบราณนะฟังหมอลำก่อนวันนี้ผมขออวยพรให้เจ้าภาพถาวรมีเงินเป็นกองนึกทองไหลมาที่มานึกเข้านึกปลาให้ไหลมาเนืองนองมีสุขสุขเกษมรับรองให้บุญช่วยปกป้องอย่ามาอยู่มีภัยสัทธาทานทำทานแต่กายสัตว์อาทานละทำท่านแต่กายคนกะไหลมากล้นมาเก่าอ่างงานทุกหมู่บ้านส่งข่าวไปหาบอกเวลาทำบุญร่วมงานวันนี้ลุงเหลือป้าเอาอาน้องพี่ลุงเหลือป้าเอาอาน้องพี่ได้มือสัตว์มันดีก็เลยตกแตกตั้งแตกตั้งเตรียมพร้อมสู่แนวตบแตกแล้วหบเครื่องกองบุญนี้เพิ่นลงทุนไปกับบ่มีว่าหุ่นใส่บัตรแก้วบ่มีแนวเขียวขุนใส่บัตรแก้วบ่มีแนวเขียวขุนส้มกับมาทำบุญกับบ่ได้ขัดได้ของได้ของบกพร่องเรื่องใดทางบ้านเหนือทางบ้านใต้ไหลหลังมาโฮมจังเป็นสมใจคักเครื่องกินของใจบ่จะแกงจักต้มคบนัวขวไก่บ่จักลาบและพี่อะถึงก่อยใส่บีนอกจากนี้ครบเครื่องของหวานเอามากินมาทานเลี้ยงน้องเลี้ยงมีสมนั่นละสมเพิ่นห้างเพิ่นมีเพิ่นมีอุทิศบุญส่วนนี้ส่วนนี้สมน้ำดังวังขอบพระคุณจังว่าน้อยอีกครั้ง อีกครั้งอีพ่อใหญ่ใจบุญขอบพระคุณเด้อยายมารับฟังคืนนี้ดีบอดีให้จงพากันยองดีบอดีให้จงพากันยองหมอละมาฉลองให้มึงน้องหมดสิทธิ์เอาให้มันคือคืนเอาให้มันคือคืนคือคืนคืนนี้มวนโอม ตัวกับผมก็ขอบคุณพ่อแม่ตัวกับผมก็ขอบคุณพ่อแม่ทั้งเท่าทั้งแก่ที่มานั่งฟังลำบางคนละมาแต่หัวค่ำมาเชียร์มารับพงพระข้อพระคุณเป็นบุญและวาสนาเป็นบุญและวาสนาที่จ้างผมมาผมขอข้อพระคุณโปรดกงอาคืออนุนคำจุนพระพึ่งใบบุญกาเป็นแฟนทุกคนเลือดศิลปินต้องทน ลันเลไม่ถูกแห่งหนขอบพระคุณทุกคนที่ให้ความเมตตาขอบพระคุณทุกคนที่ให้ความเมตตาสีนานวลแขนส่วนไว้ก่อนเท่านั้น แล้ว ผู้ใดปรบมือให้หมอลำให้เบิดหนีเบิดสินเด้อ สำหรับผู้ใดบ่ตบก็ขอให้นั่งเป็นหนี้ท่อกสต่อไป เออตบบ่ตบกับเบิดคือเก่าเตียงไงขอมาเป็นตาสั่งแถม <laughs> ปานไปครับผมการใบอ้อย่อคูดและลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทก่อนลองก่อนล่ำให้ได้ลองได้ล่ำนะครับเพิ่นเพิ่นว่าอยู่ทั้งใต้เอิ่นมายกออกขึ้นมาทั้งเวทีเอิ่นมาย่อคู่นะครับผมระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์นะครับเพิ่นว่าเหตุหยังก็ต้องมีคู่จีปูยังมีบาทปูสัตว์ยังหาเหลี่ยมหาลายอาร์มน้อยโรจนันท์นะครับผมกานะครับเป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับเอาผลงานการแสดงฝากพี่ตอนน้องในเสียงลองเสียงล่ำนะครับใบอ้อย่อคู่ยกที่แหลกแหกที่มานประกาศศรัทธาเจ้าภาพสกรอาจารย์ดนตรีมาลองลองเมืองสกอนนะครับลำทั้งยาวให้พี่น้องฝากตอนเป็นของขวัญไปไหมอีพออีเมผู้มาฟังหลองฟังลำก็ดีเพื่อนว่าหมอลำเป็นอย่างคือหมอลำคือมีแต่หลอกเพื่อนว่ามีหอดหมอหลองมีหอดหมอลำเอาใจอีพออีเมผู้มาฟังหลองฟังลำน้ำพร้อมเอาใจนะครับไอ้ไส้น้องนุงผู้ทายโยทายอนทาฟอนใส่กันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเอาใจเบิร์ดสุกรรมสุปายนะครับขอบคุณเจ้าของสถานที่ขอบคุณนะครับผมสำหรับทางด้านผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านคณะกรรมการทุกภาคส่วนที่ลืมบ่ได้เลยนะก็คือทีมงานเจ้าภาพนะครับเอินใส่เอินหา ขอเสียงทีมงานเจ้าภาพแน่ นี่บอกเจ้าภาพโอ้ย เตรียมโตเด้อเตรียมโตเด้อแหลกแบ่งลอยไปเด้อเตรียมโตเด้อเจ้าภาพเด้อ <laughs> เมื่อนี้นะครับผมดีใจหลายนะครับพี่น้องนะครับทั้งด้านเจ้าภาพสั่งนำทำบุญเอินใส่เอินหานะครับทำทีมงานหมอลองหมอลำนะครับอาน้อยโรจนันท์ใหม่พัชรีไชยเลิศมารับใส่พี่น้องแฟนเพลงเพื่อนว่าบุญบุญนี้เป็นบุญต่อจังคอยเอินหมอลองหมอลำมาเสียบสลองในงานขันบ่มีบุญกับบ่ได้มาพอกันเพื่อนว่าบุญหอดยอดเกี่ยวจังได้เลี้ยวหาพอหาแม่เพื่อนว่าสิบปีจังเห็นหน้าหาปีจังเห็นส่งดงเสือจังได้เข่าอาร์มน้อยโรจนันท์กับจังได้มาแวนะครับเพื่อนว่าสิบปีจังเห็นหน้า ห้าปีจังเห็นส่งสิบปีจังเห็นหน้าไฟใหม่ปลาจังเห็นหน้าหนูน้ำท่วมหูจังคอยเห็นหน้าขี้รอมือนี้บักแพ้เวียสิมาพ่ออีพ่อบ่จะสิเป็นจังไดแล้ว โอ้ย โอ้ย ละน้อ โอ้ย เราเพิ่นว่าบุญบุญนี่บุญมีจังได้สร้าง บุญหลายจังได้ห่วม บุญบ่หลาย ใส่บ่กวงบุญน้อยบ่ได้ทำ เพิ่นว่าเป็นบุญใหญ่เลิศล้ำในศาสนาพุทธตัวแม่และเพิ่นว่าเป็นบุญใหญ่เลิศล้ำในศาสนาพุทธ ท่านด้วยความพอใจบ่อะไรดอกพอดี บ่มีความเหนียวแน่นคอนแค้นขี่ตะนี เสื้อว่าบุญต้องมีเสื้อว่าบุญต้องได้ไว้ภายใส่ศาสสิมา คือมือนี้เป็นศรัทธาแก่กาเจ้าภาพใหญ่ผู้สร้างก่อกองกุศล คือมือนี้เป็นศรัทธาแก่กาเจ้าภาพใหญ่ผู้สร้างก่อกองบุญ มีของกินของท่านคู่สุแนวเตรียมไว้ เหลียวเบื้องตีไฟแสงสีประดับใบกองบุญเพื่อนเฮืองหง ถึงสายลงสอดไว้มาลัยของจังแม่นงาม ตามปลำโมนั้นมีทองสอทองทิว จนว่าปิวหัวใจละแม่นไผ่กะย่อยอง บ่มีแนวบกพร่องหลดเพียงพอเปิดสุยาง สมเจ้าภาพเพชร สมเจ้าภาพสร้างบุญสิได้ดอกดังใจ นึกแนวใดก็ให้ได้สมดังปรารถนาเทวบุตรเทวดาผู้ลำแยงอยู่ถึงป่าคงนำพาบุญให้เฮาไปถึงที่ ขอให้เจ้าห้างขอให้เจ้าเมีย ให้สำเร็จลุล่วง อย่ามีบ่วง แม่นขวางมา อย่ามีบ่วง แม่นขวางมาโอ้ยเด้อโน โอ้ยเป็นฟัง แล้วละสาธุเด้อโลดจะนั้นลำอยู่เทิงห่านไม่พัชรีย่ำอยู่เทิงห่านกะสาธุย่อมือหาผู้ใดบ่มีคือพอศรัทธาแม่ศรัทธาเฮาใด เลี้ยวเบิ่งตีเพศสบายพื้นผ้าผ้าสังฆากะนิ่มอ่อนผ้าสบงจีวรผ้าอังสาเบียงบ่ายถึงจองเจ้ายำไพ มีทั้งบ่ายพร้อมบาตาละปัดมีทั้งได้พร้อมบาทมีดโกนทั้งกระทนและธรรมคกพองโถเงียง มีตะเกียงแนวไตปืนไป แจ้ สว่าง เตียงมิ่งหมอนมันมุงกูต่อและห่อยา มีทั้งหลาเล่นอิวทั้งกระบุงยุงกระตา มีเถิงกาใส่น้ำซ้ำถ้วยคู่สุเนว ครบเครื่องแล้วสมหมู่เครื่องบริขาร บุญกุศลผลท่านสั่งแต่ความดีไว้เพื่อนว่าอานิสงส์เจ้าสีใด ยี่สิบกับสามสิบกับ สี่สิบกับห้าสิบร้อยกับพันกับนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับอานิสงส์ขึ้นอยู่กับปัจจัยขึ้นอยู่กับใจของเฮาพร้อมอานิสงส์เจ้าสีได้หกสิบกับแต่นับบึงโอ้ย บาดเทือดาบขันไป สีได้ทอดทะเนือง ถึงปราสาทโน เก่าสัน พิมานผุน แม่ลาบอนไม่เด้อคุณเอ้ย โอ้ยเป็นปัง เบาเรื่องการเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะครับนั่นก็คือเจ้าภาพในมือนี้คือการเพิ่นกเฮ็ดบุญสร้างน้ำทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหานะครับผู้เพิ่งเรียนล่วงลับดับขันนั่นก็คือนะครับผม ญาติพี่น้องนะครับผมผู้ที่ได้รับล่วงลับไปแล้วนะครับอนุโมทนาสาธุน้ำพอบเบ้าสู่พี่น้องฟังเพิ่นมาอานิสงส์ของการทำบุญไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัย เบ้าสู่พี่น้องฟังสะก่อนอานิสงส์ของการทำบุญไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยบ่เลือกทีเลือกทางโอ้ยอดสบา อยากได้ตั้งแต่โดนแล้วละใส่ซ่องการขอเนี่ยถอน ให้ขอเนี่ยอยากได้ตั้งแต่โดนแล้วล่ะว่าสิประกาศถาม <laughs> นั่นก็คือนะครับมือนี้นะครับเป็นงาน ทำบุญนะ